สั่งอาหารผี สัมผัสสยอง โปรแกรมเมอร์อย่างผมมักจะอยู่ทำโอทีเป็นประจำบนตึกชั้นที่ห้าของบริษัท พอกลับบ้านไปผมก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่น นอกไปจากการนั่งเขียนโปรแกรมต่อ ก็เลยอยู่ดึกที่บริษัทน่าจะดีกว่าจะได้ไม่เปลืองไฟบ้าน ถ้าถามว่าทำไมผมเขียนโปรแกรมจนดึกดื่นทำไมไม่ไปหาอะไรทำที่มันผ่อนคลายบ้าง ดูซีรีส์ดูหนังเล่นเกม ผมก็คงต้องตอบว่า ถ้าหากมีอายุจนถึงช่วงวัยหนึ่งแล้วล่ะก็ การจะเอาเวลาไปเสียกับความบันเทิงแบบนั้น มันทำให้ผมรู้สึกเสียเวลาในชีวิตแทนที่จะเอาเวลาไปทำงาน ผมคิดแบบนั้นอยู่เสมอ จนวันหนึ่งผมก็น็อกโดยที่ไม่รู้ตัวตอนกำลังทำโอทีอยู่ พอผมรู้ตัวอีกทีก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนโซฟารับลูกค้าของบริษัท มีไอ้แทนเพื่อนคนสนิทของผมนั่งเขียนโปรแกรมอยู่ข้างๆผมมองดูเวลาในโทรศัพท์ก็เห็นว่ามันดึกมากแล้ว ผมพูดกับไอ้แทนว่าเกิดอะไรขึ้นวะ ก็มึงทำงานอยู่แล้วอยู่ดีๆมึงก็วูบไป กูก็เลยลากโซฟามาให้มึงนอนข้างๆที่นั่งทำงานกู มันตอบโดยที่มือของมันก็ยังพิมพ์ไม่หยุด ในตอนนั้นผมรู้สึกปวดหัวมาก ปวดหนึบราวกับสมองถูกบีบแล้วคลายสลับกัน แต่สักพักมันก็ค่อยๆเบาลง โชคดีที่มันเบาลงเพราะผมเองก็ไม่อยากเสียเงินค่าหมอ ผมคิดว่าคืนนี้จะไม่ทำงานต่อแล้ว คงจะนอนพักบนโซฟานี่แหละ ยังไม่อยากกลับบ้าน พอนอนไปได้สักพักก็รู้สึกหิว ผมเลยถามไอ้แทนว่าอยากกินอะไรหรือเปล่า ผมจะสั่งอาหารผ่านแอป ซึ่งมันก็ตอบกลับมาทันทีว่า ผมกินอะไรมันก็กินอันนั้นแหละ สั่งร้านเดียวกันอย่างเดียวกันจะได้มาส่งเร็วๆไม่ต้องวุ่นวายอะไรมาก ผมสั่งผัดกะเพราหมูกรอบจากร้านอาหารที่ยังเปิดอยู่ ซึ่งเป็นเวลาเกือบจะห้าทุ่มแล้ว หลังจากสั่งเสร็จผมก็นอนรออยู่บนโซฟา ถึงอาการปวดหัวมันจะลดลงแต่ก็ยังมีอาการอยู่ เวลาผ่านไปเกือบสองชั่วโมงก็ไม่มีวี่แววเลยว่า ไรเดอร์ที่รับออเดอร์ไปจะติดต่อมา จนเพื่อนของผมเริ่มหงุดหงิด สักพักไรเดอร์ก็ติดต่อเข้ามาทางโทรศัพท์ ในขณะที่ผมกำลังจะกดรับสายเพื่อนมันก็ดึงมือถือไปจากมือ มึงรออยู่นี่แหละเดี๋ยวกูคุยเองลงไปรับเอง มาโคตรช้าเลยว่ะเดี๋ยวจะลงไปด่าสักหน่อย ร้านอยู่แค่นี้เองมาส่งโคตรนาน พอพูดจบมันก็ลงไปรับของที่ชั้นล่างของตึก ปล่อยให้ผมนอนรออยู่บนโซฟา ซึ่งก็ดีเหมือนกันเพราะผมก็ยังปวดหัวอยู่หน่อยๆหลังจากนั้นไม่นานน่าจะไม่ถึงสิบนาที เพื่อนของผมมันก็วิ่งหน้าตาตื่นกลับขึ้นมา มันทำหน้าเหมือนกับจะร้องไห้ หน้าซีดเหงื่อแตกเต็มหน้าตัวชุ่มไปด้วยเหงื่อ เหมือนกับมันวิ่งขึ้นบันไดมา แถมกลับขึ้นมามือเปล่า ผมถามไปว่าเกิดอะไรขึ้น ผีผีกูเจอผี ผีอะไรของมึง อยู่ทำงานที่นี่ตอนดึกๆมาตั้งนานยังไม่เคยเจอสักตัว ผมลุกจากโซฟาแล้วดึงโทรศัพท์ของผมจากมือเพื่อนที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อ เดี๋ยวกูไปเอาข้าวเองมึงรออยู่นี่แหละ อย่าลงไปอย่าไปอย่าไป มันทำท่าทางตะกุกตะกัก เออเออเดี๋ยวกูมาแป๊บเดียว ผมไม่สนใจเดินลงไปเอาข้าวที่ชั้นล่าง ซึ่งลิฟต์ของที่นี่ก็ยังคงทำงานได้ดีไม่มีปัญหาอะไร พอลงไปถึงชั้นล่างผมก็เห็นไรเดอร์คนที่มาส่งอาหารให้เป็นผู้หญิง กำลังยืนรออยู่ที่นอกตึก ประตูเป็นกระจกใส ไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมเพื่อนของผมมันถึงบอกว่าเจอผี แล้วทำท่าทางกลัวลนลานอะไรแบบนั้น แทนที่จะรีบรับอาหารจากเธอแล้วก็รีบกลับขึ้นมา เธอยื่นมือที่มีถุงใส่กล่องอาหารตามที่ผมสั่งมาให้ ข้าวทั้งสองกล่องที่อยู่ในนั้นสภาพของมันยับยุยีเละเทะเหมือนกับโดนเหยียบถุงขาดจนอาหารที่อยู่ข้างในร่วงหล่นลงไปบนพื้น ทำไมสภาพกล่องอาหารมันถึงได้เละขนาดนี้ พอผมเงยหน้ามองดูเธอ สิ่งที่ผมเห็นก็คือ ไรเดอร์หญิงคนนั้น มีสภาพไม่ต่างจากข้าวกล่องที่เธอเอามาส่ง หน้าผากของเธอหนังหัวเปิดจนเห็นกะโหลก กรามหักมีเลือดแดงผสมกับน้ำลายไหลเยิ้มออกมาจากปาก แขนขาก็บิดไปมาผิดรูป ผมตัวเย็นวาบไม่รับข้าวกล่องถุงนั้น หันหลังเดินกลับไปที่ลิฟต์ กดลิฟต์ขึ้นไปชั้นที่ผมทำงานอยู่ ในตอนที่ประตูลิฟต์ปิด ผมก็ยังเห็นไรเดอร์สาวคนนั้น ยืนค้างอยู่ในท่าทางที่กำลังยื่นถุงอาหารให้ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเจออะไรแบบนี้ พอผมกลับขึ้นมาเปิดประตู เพื่อนมันก็ถึงกับผวาตกใจ พอเห็นว่าเป็นผม มันก็รีบเข้ามาถามว่าเป็นยังไงบ้างเจออะไรไหม ผมตอบกลับไปแค่ว่าเจอ เพียงเท่านั้นแหละ เราทั้งคู่ก็เข้าใจกันดีเลยว่าพวกเราไปเจออะไรมา นี่ตอนนี้เราได้แต่มองหน้ากัน ปรึกษากันว่าควรจะทำยังไงดี เพราะถ้าจะกลับบ้านตอนที่เดินออกจากตึกก็ต้องผ่านเส้นทางนั้นที่ไรเดอร์สาวยืนขวางอยู่ ในขณะที่กำลังปรึกษากันอยู่นั้น โทรศัพท์ของผมก็ดังขึ้น เป็นสายจากไรเดอร์คนนั้น ผมกับเพื่อนเกี่ยงกันว่าใครจะเป็นคนรับ แต่ก็ไม่ได้รับสายนั้นเพราะผมกดตัดสายไป ลองถ้าได้เห็นแบบนั้นเข้าเป็นใครจะกล้ารับ ด้วยความที่บริษัทผม คอมทุกเครื่องมันสามารถเข้าดูกล้องวงจรปิดของบริษัทได้ พวกเราก็เลยเข้าโปรแกรมกล้องเพื่อจะดูผ่านคอม ว่าผีสาวตนนั้นยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า พอเข้าโปรแกรมได้เพื่อนมันก็เลื่อนดูกล้องไปเรื่อยๆจนไปถึงกล้องชั้นที่หนึ่ง ตรงทางเข้าบริษัทภายในกล้องนั้นว่างเปล่าไม่มีอะไรอยู่เลย ผีสาวตนนั้นที่ยืนอยู่หน้าประตูก็ไม่เห็นอยู่ในกล้อง ผมกับเพื่อนหันมามองหน้ากัน มันคงไปแล้วมั้งไม่เห็นในกล้องแล้วว่ะ ผมพูด ถ้างั้นก็ดีเราจะได้กลับบ้านกัน ยังไม่ทันที่จะได้ทำอะไร เราทั้งคู่ก็สังเกตเห็นว่า ประตูทางเข้าบริษัทที่เป็นประตูกระจกมันกำลังเลื่อนเปิดเอง มันดูเหมือนกับว่า มีบางอย่างที่มองไม่เห็นจากในกล้องกำลังเดินเข้ามาข้างใน เราทั้งคู่เลิกลากเพื่อนมันก็สลับไปดูกล้องที่ชั้นสอง ดูเหมือนว่าประตูอัตโนมัติมันจะค่อยๆเปิดไล่ขึ้นมาเรื่อยๆทีละชั้น เอายังไงดีวะเพื่อนมันน่าซีด ที่โต๊ะหัวหน้ามีพระอยู่หรือเปล่าใช้ได้หรือเปล่า พระหัวหน้ามันพระปลอมโว้ย ในระหว่างที่เราคุยกัน ประตูอัตโนมัติมันก็ไล่เปิดขึ้นมาจนถึงชั้นสาม ผมกับเพื่อนตัดสินใจจะลองสวดมนต์กัน พอเริ่มสวดมันก็ตะกุกตะกักไปหมด ตอนสวดมนต์ก่อนนอนมันสวดได้ มันเป็นช่วงเวลาที่จิตใจสงบ แต่สำหรับตอนนี้สถานการณ์แบบนี้มีผีเดินขึ้นมาหาบนตึกแบบนี้ การจะตั้งสมาธิเพื่อสวดมนต์มันแทบเป็นไปไม่ได้ หลังจากลองพยายามทำแล้วทำไม่ได้ ก็เลยลองเปิดคลิปสวดมนต์จากคอมพิวเตอร์ เปิดเสียงให้ดังออกทางลำโพง เสียงสวดมนต์ดังกระหึ่มลงไปถึงชั้นล่าง ประตูอัตโนมัติยังไม่หยุดเปิด มันเปิดไล่เข้ามาจนถึงชั้นสี่ ผมพูดกับเพื่อนว่า ในกล้องเรามองไม่เห็นมัน แล้วถ้าเกิดเราวิ่งทะลุผ่านมันไปเลยล่ะจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าในกล้องมองไม่เห็นแต่ถ้ามองด้วยตาอาจจะเห็นก็ได้ สิ้นคำที่เพื่อนพูดประตูอัตโนมัติที่ชั้นห้าก็เปิดออก มันเปิดไล่ตั้งแต่ประตูทางเข้ามาเรื่อยๆจนถึงประตูหน้าของแผนกที่ผมกับเพื่อนอยู่ ภายในกล้องมองไม่เห็นอะไร เห็นแค่ประตูมันเปิดไล่มาทีละบาน แต่ด้วยความที่ห้องนี้มันเป็นห้องกระจก พอผมกับเพื่อนมองออกไป เราทั้งคู่ก็มองเห็นว่า เป็นผู้หญิงมีสภาพยับเยิน กำลังถือถุงพลาสติกใส่กล่องข้าวอยู่ จนเธอเดินมาถึงตรงทางเข้าแผนก เพื่อนของผมหนีไปแอบอยู่ใต้โต๊ะ ส่วนผมที่แอบไม่ทันก็ถอยหนีไปจนติดผนัง เธอเดินเข้ามาหามาหยุดอยู่ตรงหน้า เธอยื่นข้าวที่ยับยูยีเละเทะมาตรงหน้า ผมได้แต่มองตาปริบๆเธอคงจะอยากให้ผมรับมันไว้ ผมกลั้นใจทำเหมือนไม่กลัว ค่อยๆยื่นมือไปรับถุงข้าวเอาไว้ พอรับมาแล้วเธอก็หันหลังเดินกลับลงไปจากตึก ประตูอัตโนมัติก็ไล่เปิดไปทีละชั้น ตั้งแต่ชั้นห้าลงไปถึงชั้นหนึ่ง แบบเดียวกันกับที่เธอเดินขึ้นมา ส่วนถุงข้าวที่ผมรับมานั้น พอเธอเดินจากไปมันก็หายไปด้วย หลังจากคืนนั้น เพื่อนของผมมันก็มาขอนอนที่บ้านผมอยู่หลายวันเพราะอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้ ผมก็ยอมให้มันมาอยู่ด้วยเพราะผมเองก็กลัวเหมือนกัน ผมได้ข่าวจากเพื่อนๆในบริษัทคุยกันว่า มีไรเดอร์ส่งอาหารหญิง ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาส่งอาหารแถวๆบริษัท แล้วเกิดอุบัติเหตุขี่ไปชนเสาไฟฟ้าเข้าอย่างจังจนเสียชีวิต ข้าวที่จะเอามาส่งให้ลูกค้ากระจัดกระจายเต็มพื้นไปหมด เธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คิดว่าเธอคงทำงานจนดึกดื่นพักผ่อนไม่เพียงพอจนเกิดอุบัติเหตุก็ได้ สำหรับลูกของเธอก็ได้ข่าวว่า ทางญาติมารับไปเลี้ยงดูต่อแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าสามีของเธอนั้นเป็นใคร ทำไมถึงปล่อยให้เธอเลี้ยงดูแลลูกตามลำพังแบบนี้ แต่สำหรับผมแล้วก็ต้องยอมรับว่า เธอเป็นคนที่พยายามทำหน้าที่ของเธอจนวาระสุดท้ายจริงๆแม้กระทั่งตอนที่ตายกลายเป็นผี ก็ยังพยายามทำหน้าที่ให้สำเร็จ พยายามส่งของให้ถึงมือลูกค้าจนได้ ส่วนเพื่อนของผม เวลาที่มันได้ยินคนในบริษัทคุยกันเรื่องนี้ มันก็จะทำเป็นไม่ได้ยิน ทำเป็นหูทวนลม มันบอกว่าภาพตอนที่มันเจอผีไรเดอร์สาวยังคงติดตามมันอยู่ มันไม่อยากจะนึกถึงเลยจริงๆ หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง